สวัสดีครับ คลิปในวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวกระเป๋า1ใบนะครับ ที่มีขนาดไม่ใหญ่มากนะครับ ความจุ 22 ลิตรของทาง K&F นะครับ ตัวนี้เป็น Backpack 22 ลิตรนะครับ ดีไซน์ค่อนข้างดูเรียบหรูแล้วก็ดูแพงมากๆเลยนะครับ แต่กระเป๋าใบนี้ราคาแค่1,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็เป็นประกันศูนย์ไทยด้วยนะของทาง K&F นั่นเองนะครับ ตัวนี้อย่างที่เห็นเลยนะครับว่ากระเป๋าเนี่ยจะเป็นกระเป๋าทรงแบบตั้งได้เลยนะ จะเป็นเป้ที่เอาไว้ใส่อุปกรณ์กล้องนะครับ นี่จะเป็นรูปร่างลักษณะแบบนี้นะ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพามาชมจุดต่างๆของตัวกระเป๋าใบนี้นะครับ K&F Backpack 22 ลิตรครับ มาดูกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกับตัวกระเป๋าใบนี้นะครับ เป็น Backpack 22 ลิตรกันแบบใกล้ๆทุกจุดเลยนะครับ เริ่มจากจุดแรกก็คือด้านหน้านะครับ ก็จะมีโลโก้ของทาง K&F อยู่ตรงนี้เลยนะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะ แล้วก็ดีไซน์ของเขาเนี่ยอย่างที่บอกนะครับ ด้านนอกเนี่ยหุ้มด้วยผ้านะครับ ดีไซน์แบบสวยงามเลย ด้านหลังตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นเคสแข็งนะครับนี่เป็นกระเป๋าแบบเคสแข็งไม่ใช่แบบกระเป๋านิ่มๆนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้กระเป๋าตัวนี้ทำให้มันสามารถวางตั้งได้แบบอยู่ทรงแบบนี้เลยนะครับฝาหน้าเนี่ยจะเป็นฝาแบบ hard case นะครับนี่ ไม่ได้แข็งมากมันยังพอให้ตัวได้นะครับเห็นไหมแต่ว่าป้องกันกล้องของเพื่อนได้แน่นอนนะครับสำหรับตัวด้านหน้าของกระเป๋านะครับ ด้านข้างของกระเป๋าฝั่งนี้ก็จะมีช่องเอาไว้ใส่ของนะครับ สามารถขยายได้ ส่วนอีกฝั่งนึงเนี่ยก็จะมีช่องด้านข้างเหมือนกัน ก็สามารถขยายได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีสายเอาไว้ล็อกตัวขาตั้งกล้องนั่นเองนะครับเผื่อเราต้องการเหน็บขาตั้งกล้องเข้าไปตรงนี้นะครับ ด้านบนตรงนี้ก็จะมีหูหิ้วที่บุนวมมานะครับ ดีไซน์ค่อนข้างสวยงาม ด้านหลังเป็นผ้าระบายอากาศนะครับ แบบนี้ แล้วก็ตัวด้านหลังของกระเป๋าเนี่ยก็จะเป็นสายกระเป๋าที่สามารถขยับตัวลังได้นะครับ แล้วก็มีตัวคล้องติดตั้งอุปกรณ์นะครับ สายเนี่ยเป็นแบบสายระบายอากาศด้านหลังนะครับ แล้วก็ด้านหน้าเป็นผ้าสีเทาสวยงามแบบนี้เลย แล้วก็หนานุ่มพอสมควรนะครับ มีตัวล็อกหน้าอกมาให้แบบนี้เลย สามารถปรับขนาดได้นะครับ แล้วก็ตัวสายตัวนี้สามารถที่จะปรับ แบบนี้ได้เลย ความสั้นยาวนะครับ แล้วก็ถัดลงมานะครับ ตัวสายเนี่ยจะโดนล็อกมาด้วยผ้าแบบนี้ เพราะฉะนั้นเหนียวแน่นไม่ขาดง่ายแน่นอนนะครับ ด้านล่างก็จะมีตัวผ้าที่เหนียวเนี่ยเอาไว้ล็อกอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้จะเป็นผ้าแบบระบายอากาศที่บุนวมกันเจ็บหลังมานะครับ ตรงนี้เอาไว้คล้องกับกระเป๋าเดินทาง แล้วก็ตรงนี้มีซิปด้วยนะครับ เอาไว้ใส่พวกกระเป๋าตังค์นะครับ หรือว่าเอกสารสำคัญนะ เพราะว่าถ้าเกิดมันอยู่ด้านหลังเนี้ย เวลาโดนกรีดกระเป๋าอะไรอย่างนี้นะครับ ไอ้ตรงเนี้ยมันจะไม่หล่นหาย เวลากรีดเขาก็จะกรีดตรงแถวๆนี้กันอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราไปเที่ยวแบบต่างประเทศที่เห็นแบบโดนกรีดกระเป๋ากันบ่อยๆนะครับ นี่ เขาจะมีช่องลับไว้ตรงนี้นะครับ ไว้เก็บเอกสารสำคัญหรือว่ากระเป๋าเงินนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือดีไซน์ของด้านหลังนะ ด้านใต้ท้องนะครับ ก็เรียบๆไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ด้านในนะครับซิปตัวนี้เป็นซิปที่รูดง่ายนะครับ แล้วก็เป็นซิปแบบกันละอองน้ำด้วยนะ ผมเปิดมาปุ๊บ ตรงที่ฝาของเขานะครับ ดูตรงที่ฝาของเขาก่อน ก็จะมีช่องนะครับ เอาไว้ใส่เอกสาร ไอ้ตัวเนี้ยที่เป็น hard case นะครับ เวลาโดนแบบไปเจอพวกมิจฉาชีพกรีดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่ากระแทกเนี่ย ตรงเนี้ยจะโดนกรีดยาก เพราะว่ามันเคสแข็งนะครับ มันเป็นแบบ วัสดุแข็งแบบนี้เลยนะ เพราะฉะนั้นจะใส่ตรงนี้ก็ได้นะ ปลอดภัยเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยเป็นแบบมีพลาสติกกันน้ำด้วยนะ ตรงนี้จะเป็นตะข่ายก็จริงนะครับ แต่ว่ามันไม่เป็นรูนะ แข็งใช้ได้ ใส่เก็บเอกสารหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆได้ มีมาให้2ช่องนะครับ แล้วก็ตัวผ้าของเขาเนี่ยบุลายมาแบบสวยงามเป็นสีเทาอันนี้นะครับคือฝานะ ส่วนตัวกระเป๋าของเขาเอง นี่จะเป็นรูปลักษณะแบบนี้ มีถุงนะครับ เป็นผ้าเอาไว้คลุมกระเป๋าเวลาฝนตกนะครับ สกรีนคำว่า K&F Concept มาในกระเป๋าแค่ราคา1,000 กว่าบาทเนี่ย ถ้าเกิดให้มาถึงขนาดนี้ถือว่าโอเคมากๆเลยนะ นี่ตรงนี้นะครับ ไอตัวช่องเนี่ยเราสามารถเอาไอตัวกันน้ำเนี่ยใส่เข้าไปพวกนี้ได้ หรือว่าจะใส่เข้าไปด้านหลังได้นะครับ ด้านหลังก็คือตรงนี้จริงๆแล้วผมไม่แน่ใจว่าเขาทำมาเพื่อเก็บซองกันน้ำหรือเปล่านะ ถ้าเกิดเราพับดีๆนะครับ เราพับดีๆแบบนี้ ไอซองกันน้ำเนี่ยใส่ยังไงใช่ไหมครับ ซองกันน้ำใส่ยังไงก็คือ คลุมเข้าไปแบบนี้เลย เวลาไปเจอฝนตกนะครับ เจอละอองฝนอะไรต่างๆ เราก็คลุมกระเป๋า แบบนี้ได้เลย เวลาฝนตกมากระเป๋าของเราก็จะไม่เปียก เพราะว่าผ้าตัวนี้เป็นแบบผ้าล่มนะครับ กันละอองน้ำได้เลยนะแล้วเวลาเก็บเราก็แค่แกะออกมาจากตรงนี้ นะครับ แบบนี้ แล้วเราก็พับเก็บ ให้ดีอันนี้ผมก็จะพับเป็นแบบสี่เหลี่ยม ปึ๊บแบบนี้ ปึ๊บแบบนี้นะครับ แล้วก็เก็บที่ด้านหน้าก็ได้ จริงๆมันเก็บได้หลายช่องเนี่ย จะเก็บ ด้านหน้าตรงนี้ก็ได้ สบายๆเลยครับ เก็บด้านหน้าตรงนี้ก็ได้ หรือว่าใครจะเก็บที่ด้านหลัง ตรงนี้ก็ได้ อันนี้ผมจะเก็บไว้ที่ด้านหลังตรงนี้นะครับปึ๊บ ก็จะช่วยทำให้กระเป๋าของเราเนี่ยนุ่มขึ้นด้านหลังของเราได้เหมือนกันนะครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็เรามาดูที่ตรงนี้ต่อ ตรงนี้จะมี ใบนะครับ ตรงนี้จะบอกแนะนำเรื่องของการ แบ่งช่องกระเป๋านั่นเองนะครับปึ๊บ เสร็จแล้วด้านในเนี้ยเราจะเจอกับตัวแบ่งช่องกระเป๋านะครับ มีมาให้ 2 เซตแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวเซตเล็กแบบนี้มาให้อีกนะครับประมาณนี้นะ แล้วคราวนี้เดี๋ยวเราจะ ทำการจัดเรียงนะครับจัดเรียงแต่ผมจะจัดเรียงพวกอุปกรณ์พวกนี้ใส่เข้าไปในกระเป๋าราคาพันกว่าบาทของทาง K&F นะครับ Backpack 22 ลิตรตัวนี้นะดูซิว่าพอใส่เข้าไปแล้วเป็นยังไงนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มใส่อุปกรณ์พวกนี้เข้าไปนะครับ ก่อนที่ผมจะวางเนี่ยเวลาผมจัดเรียงกระเป๋านะครับผมจะดูเอาของหนักๆเนี่ยไว้ด้านล่างนะครับถ้าเกิดไว้ด้านบนเนี่ยเวลาเราสะพายมันอาจจะลังใช่ไหมผมก็จะเอาพวกของพวกนี้ไว้ด้านล่างนะครับที่มีน้ำหนักเยอะอย่างเช่นกล้องเป็นต้นนะครับกล้องเนี่ยผมก็จะเอาไว้ที่ด้านล่างสุดเลยนี่ ตัวแบ่งช่องนะครับจะมีตัวแบ่งช่องใหญ่มาอย่างเงี้ยมาให้2ช่องแล้วก็มันเป็นตีนตุ๊กแกแบบนี้นะครับเวลาจะใช้งานผมก็จะเริ่มจากการแบ่งช่องแบบนี้คือมันไม่ได้มีฟิกตายตัวนะครับเพื่อนๆสามารถวางยังไงก็ได้นะอันนี้ผมขออนุญาตวาง แบบนี้แบ่งเป็นช่องแบบนี้ก่อนนะครับ เราก็พับเก็บแล้วก็วางให้ดี แบบนี้แล้วผมก็จะแบ่ง ผมจะเอากล้อง2ตัวเนี่ยไว้ด้านล่างแล้วก็ตรงนี้นะครับผมก็จะ นี่เลยแบ่งไปนะครับ มันจะมีอันใหญ่ให้2อันใช่ไหมครับผมก็จะพับแล้วก็ใส่เข้าไปที่ตรงนี้ได้เลย ปึ๊บผมจะแบ่งแบบง่ายๆเลยนะ ปึ๊บแบบนี้โอเคได้แล้วตอนนี้ผมได้มา3ช่องแบบนี้ปึ๊บแล้วก็ลองวางดูซิ ว่าจะเอาอุปกรณ์อะไรวางตรงไหนผมเอาเลนส์วางตรงนี้แล้วก็เอาตัวแบ่งช่องเล็กเนี่ย กั้นไว้ แล้วก็จัดโซนให้เรียบร้อยนะครับปึ๊บได้แล้วนะครับแล้วก็เลนส์ นะครับตัวต่อไป ผมก็จะแบ่งไปเรื่อยๆ แบบนี้อันนี้ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลยนะครับว่าจะจัดช่องแบบไหนนะปึ๊บแล้วคราวนี้มันจะเหลือเศษตรงนี้ใช่ไหมผมอาจจะใส่เป็นพวกกล้อง Action Cam หรือว่าอะไรแบบนี้เข้าไปนะครับ เราไม่ต้องใส่เลนส์ก็ได้เพราะว่าบางทีเราใส่เข้าไปแล้วเนี่ยใส่เลนส์อาจจะทำให้ปูดข้างนะครับผมจะหาอุปกรณ์อะไรมาใส่อีกอย่างเช่นกล้องที่มันมี ความกว้างไม่มากกว้างไปใช่ไหมครับผมก็ เอาอุปกรณ์ที่สามารถใส่เข้าไปได้อย่างเช่นพวกไมค์พวกนี้หรือว่าแบตเตอรี่จะใส่ตรงนี้ก็ได้หรือว่าจะใส่ด้านบนตรงนี้ก็ได้นะครับผมก็จะเลือกใส่เป็นตัวไมค์เข้าไปแบบนี้ ปึ๊บเสร็จแล้วนะครับผมก็ดูเรื่องของตัวกล้องอีกตัวหนึ่งผมก็จะเอาไว้สลับฝั่งเพื่อถ่ายเทน้ำหนักนะครับ การแบ่งช่องเหมือนที่ผมบอกไปว่าไม่ได้ฟิกตายตัวนะครับว่าเฮ้ยใครจะแบ่งแบบไหนนะครับ ถ้าเกิดไม่ได้ใช่ไหมสมมุติว่าช่องมันกว้างไปอย่างเงี้ยผมก็จะต่อ ผมก็จะต่อช่องแบบนี้นี่สามารถทำได้นะครับหรือว่าจะแบ่งช่องด้านล่างนะครับ ผมก็จะแบ่งแบบนี้ สมมุติว่าผมใส่กล้องใหญ่ไปละ แล้วผมอยากจะใส่แล้วช่องมันกว้างไป ผมก็เอาช่องเล็กเนี่ยมาต่อกันแบบนี้ ผมก็สามารถเอากล้องไว้อย่างนี้ก็ได้ แล้วไอ้ตรงเนี้ยผมก็ทำอย่างอื่นได้นั่นเองนะครับผมจะใส่เลนส์เข้าไปแบบนี้ใส่เข้าไปอีกตัวหนึ่ง ปึ๊บ ก็แบ่งกันให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ผมจะไว้ตัวโดรน ผมก็เอา ตัวโดรนเนี่ยวางเข้าไป ปึ๊บได้แล้วนะครับ Action Cam จะไว้ช่องเดียวกับตัวไมค์เลย นี่ ปึ๊บเรียบร้อยสายต่างๆนะครับ สายต่างๆผมก็จะไว้ช่องนี้เพื่อความหยิบง่ายนั่นเองนะครับ พวกแบตเตอรี่อะไรพวกนี้ผมก็จะไว้เพื่อความหยิบง่ายเห็นชัด พวก memory หรือว่าฟิลเตอร์เนี่ยผมก็จะไว้ช่องนี้ แค่นี้เองครับ เราก็สามารถที่จะนำกระเป๋าใบนี้ ออกเดินทางท่องเที่ยวถ่ายรูปได้แล้วนะครับไอ้พวกนี้ยังสามารถใส่พวกเอกสารอะไรต่างๆได้ ปิดเรียบร้อยครับ อุปกรณ์ทั้งหมดอยู่ในนี้แล้ว แล้วก็จริงๆแล้วเขามีตัวสายตัวนี้ให้อีก 2 เส้นนะ เผื่อบางทีเฮ้ยเรากลัวว่ากล้องของเราเนี่ย มันจะ คกแคกไปมา เราก็เอาสายรัดตัวนี้ รัดเข้าไป ดึงเข้าไปได้เลย แบบนี้ ดึงเข้าไปแบบนี้ล็อกไว้ไม่ให้มัน หลุดออกจากบล็อกตรงนี้นะครับ เรียบร้อยครับเราใช้อุปกรณ์ไปครบเสร็จสรรพเรียบร้อยนี่ ซิปก็รูดง่าย ตรงนี้เป็น hard case นะครับ แล้วก็คราวนี้ตัวขาตั้งกล้องเล็กแบบนี้ผมก็เอาเน็ตใส่เข้าไปที่ตรงนี้ กระเป๋าใบนี้เมื่อเราใส่ของเข้าไปเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเนี่ยยังไม่พอนะครับเขาจะมีช่องตรงนี้นะครับนี่เราสามารถรูดออกได้ แล้วก็ตรงนี้เป็นนวมนะครับ เราสามารถที่จะใส่พวกโน้ตบุ๊กนะครับ หรือว่าแท็บเล็ต iPad อะไรเนี่ยเข้าไปได้ที่ตรงนี้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดใครใส่กระเป๋าหนักมากนะครับ ถ้าเกิดเป็นแท็บเล็ตเนี่ยผมไม่แนะนำนะครับ มันอาจจะทำให้แท็บเล็ตของเรางอได้นะ ถ้าเกิดใครแบกน้ำหนักของตัวอุปกรณ์ในกระเป๋าเยอะนะครับ ถ้าเกิดเราใส่เข้าไปตรงนี้แล้วเรามา สะพายนะครับ มันอาจจะทำให้บีบตัวแท็บเล็ตของเรางอได้นะ แต่ถ้าเกิดเป็นโน้ตบุ๊กแข็งๆอะไรเงี้ย ก็สามารถที่จะใส่เข้าไปในช่องนี้ได้เลยนะครับ พร้อมแล้วครับ อุปกรณ์ทั้งหมดอยู่ในกระเป๋า K&F Backpack 22 ลิตรตัวนี้เรียบร้อยในราคาแค่1,000 กว่าบาทนะครับ เพื่อนๆก็จะได้กระเป๋าใส่ตัวกล้องที่มีคุณภาพแบบนี้ไปเลย ใส่อุปกรณ์ได้แบบครบครันเลยนี่ครับ ง่ายมากๆ และนี่นะครับคือกระเป๋าเป้นะครับ ใส่อุปกรณ์กล้องของทาง K&F นะครับ Backpack 22 ลิตร ราคาแค่1,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง เพื่อนๆก็สามารถที่จะได้กระเป๋าใส่อุปกรณ์กล้องที่มีคุณภาพดีมากๆเลยนะครับ ในราคาที่จับต้องได้ราคาประหยัดมากๆเลยสำหรับ K&F Backpack 22 ลิตรตัวนี้นะครับสำหรับคลิปหน้าเนี่ยเราจะมีอุปกรณ์ตัวไหนหรือว่ากระเป๋าใบไหนของทาง K&F เนี่ยมารีวิวให้เพื่อนได้ดูอีกติดตามชมนะครับส่วนวันนี้หมดเวลาผมแล้ว สวัสดีครับ